คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มา ด่วนๆนะครับด่วนๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ปล่อยแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับนะก็ ลาวพัฒนานะครับเซียนลุนมาแล้วนะครับ นะได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเซียนส่งมาให้ที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ FC เดี๋ยวเราจะไปดูกันเด้อว่าวันนี้ให้เซียนลุนให้ตัวไหนนะครับเนาะ นะครับได้มาแล้วนะครับสำหรับของเซียนลุนส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะ เอาให้ FC ได้ชมกันนะครับเอาไปเพื่อไปตัดซื้อนะครับ สองทุ่มครึ่งวันนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็วันที่9นะครับตุลาคม2567นะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับวันนี้ก็ขอให้เข้าเด้อนะครับทั้ง2ตัว3ตัวของเซียนลุนนะครับเนาะ นะก็ไม่อยากให้ FC ต้องผิดหวังนะครับเนาะสำหรับ FC ที่รอคอยนะครับเนาะที่รอคอยนะครับเนาะก็ไม่อยากให้ผิดหวังกันนะครับเนาะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ไปติดตามกันนะครับว่าจะเข้าอีกหรือไม่นะครับเนาะเพราะว่าเซียนก็หลุดมา2งวดแล้วนะครับเนาะนะก็สู้คือเก่านะครับเนาะ งวดที่แล้วนะครับเซียนใช้สูตรใหม่นะครับใช้สูตรใหม่ลองเบิงนะครับบ่เข้านะครับเนาะ วันนี้น่าจะเป็นสูตรเก่านะเนาะ วันนี้ก็ขอให้เข้านะครับเนาะก็ขอให้เข้าก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับเนาะ นะขอให้เข้าอย่างที่เรารอคอยกันนะครับเพราะว่าจันทร์อังคารจันทร์พุธนะครับพลาดนะครับเนาะวันนี้วันจันทร์ กับ วันศุกร์นะครับเราพลาดนะครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับเดี๋ยวเราก็ ขอให้มันๆวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข้านะครับอย่าให้ FC ต้องผิดหวังกันนี้นะครับเนาะนะก็ขอภาวนานะครับเนาะนะภาวนานะครับ นะก็ขอให้เข้าคือเก่านั่นแหละนะครับเนาะขอให้เข้า2ตัว3ตัวเลยนะครับ นะแต่ ปกติเราจะเป็นแบบนี้แหละถ้าเซียนลุนหลุดนะครับเนาะจะเข้า3ตัวแล้วก็2ตัวพร้อมกันด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็เอาไปลุ้นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับผมไป ครับผมมาเรามาตามกันเลยนะครับสำหรับเซียนลุนวันนี้นะครับ9ตุลาคม 2567นะครับปล่อยแล้วปล่อยแล้วด่วนๆนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ นะครับลาวพัฒนานะครับเนาะด่วนนะครับ เซียนลุนนะครับ9ตุลาคม67นะครับให้เด่น1กับ2นะครับเนาะ ว่าก็บนล่างนะครับกลับด้วยเด้อนะครับสำหรับของเซียน นะครับหลังจากที่หลุดมา2งวดนะครับ นะหวังว่างวดนี้นะครับคงจะเฮงคงจะปังนะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับเนาะแล้วก็เข้า3ตัวแตกนะครับวันนี้นะครับเนาะ ขอภาวนานะครับเนาะก็ภาวนาให้เข้าให้บัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัวนะครับบนล่างนะครับเนาะนะเอา นะครับก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะนี่ครับเนาะ นี่แหละเซียนลุนส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อนี่นะครับเป็นของแท้นะครับเนาะบางคนก็คอมเมนต์ว่าเป็นของปลอมของปลอมนะครับ มันไม่ใช่ของปลอมนะครับผมไม่ได้เอาตัวหนังสือของเพิ่นลงนะครับเนาะผมได้มาลอกเอาใหม่นะครับเนาะ นะครับไม่อยากเอาลายมือของเพิ่นนะครับเนาะเราก็มาลอกเอาใหม่เขาเอามาให้แล้วเราก็ นะก็เอามาเขียนเอาใหม่นะครับเนาะนะก็ FC ต้องเข้าใจเด้อนะครับเนาะนะครับนะก็เป็นของเซียนเราก็ไม่อยากเอา ต้นฉบับของเพิ่นมาลงนะครับเนาะนะครับก็เอาเป็นของเจ้าของนะครับ FC นะก็หวังว่าจะเข้าใจอ่ะแล้วเรามาดูกันนะครับเนาะเลขหนึ่งมีตัวใดกันบ้างนะครับเป็นหนึ่งก็มี51นะครับ71 62นะครับ82นะครับ FC นะครับ83 93 61 52 72 84 92แล้วก็94นะครับ แล้วก็3ตัวมี2คู่นะครับเนาะ184ก็ขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปังเด้อนะครับ นะเลขสวยเลขสวยวันนี้เลขสวยนะครับเนาะ นะครับสลับทุกตัวนะครับสวยนะครับ นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องจำนองพาม่วนนะครับเนาะ นะครับ นะจำนองพาม่วนคือเก่า นะครับ062 539 7669นะครับสำหรับเซียนท่านใดนะครับเนาะ ที่มีแนวทางนะครับเนาะที่จะมาฝากFC หรือว่าพ่อแม่พ่อแม่แม่ทุกคนนะครับเนาะก็ติดต่อได้เลยนะครับเนาะ นะติดต่อสอบถามดูนะครับเนาะ นะเบอร์อีหยังนะครับนี่แหละเบอร์ของเซียน เบอร์ของช่องนะครับบ่แม่นเบอร์ของเซียนนะครับเนาะ อ่ะมาดูกันนะครับวงกลมไปให้ที่51 71 62 82นะครับแล้วก็61 72 84นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ FC นะครับออกได้เบิดนะครับตัววงกลมหรือว่าไม่ได้วงกลมก็ดีนะครับเนาะเพราะว่าไม่มีผู้ใดสามารถรู้ได้ว่ามันจะออกตัวใดเด้อนะครับเนาะก็ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับเนาะนะครับขอให้ เข้านะครับ วันนี้ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่าง นะครับขอให้เข้าทั้ง2ตัว3ตัวแตกนะครับวันนี้นะครับเนาะหลังที่ เรา หลุดกันมาแล้ว2งวดนะครับเนาะ งวดนี้ก็ขออย่า ให้ขอให้เข้านะครับเนาะขอให้เข้านะครับ FC นะก็ขอให้เข้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ นะก็ เย็นย้ำนะครับเนาะอันนี้มันเป็นข้อมูลของจริงเด้อนี่นะเนี่ยเซียนส่งมาให้นะครับเนาะ เซียนส่งมาให้นะครับ FC นะ FC บางคนก็นะคอมเมนต์บอกว่า ของปลอมบ่แม่นของจริงนะครับเนาะ นะ โกหกหลอกลวงมันบ่แม่นเด้อนะครับ FC นะครับ <coughs> แอดก็ไม่อยากเอาต้นฉบับของเพื่อนมาลงนะครับเนาะนะแอดก็ต้องเอามาใหม่ในรูปแบบของแอดเองนะครับเนาะ แอดก็ต้องมาลอกใหม่นะครับเนาะนะครับ FC ต้องเข้าใจด้วยนะครับเนาะก็ขอให้ นะชอบก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆคลิปเป็นเด่นคลิปดังๆนะครับเนาะสลับ นะลาวพัฒนานะครับจะลงให้ทั้งวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเนาะมีหลายเซียนนะครับมีแต่เซียนบ้านนอก เซียนคู อุดรนะครับเซียนลำปาวนะครับแล้วก็ คนโคราชนะครับเนาะนะครับก็ รอติดตามกันนะครับไปติดตามกันวันนี้ก็จะลงให้หมดนะครับให้มันทันนะครับเนาะ นะครับเหลืออยู่2เซียนหรือยังไงก็ยังไม่รู้นะครับเนาะเดี๋ยวจะรีบลงให้ทันนะครับวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่าน สองทุ่มครึ่งนะครับไปจัดกันเลยนะครับ ขอให้เข้าข้างบนข้างล่างนะครับมี 5 1 7 1 6 2 8 2 8 3 9 3 6 1 3 5 2 7 2 8 4 9 2 9 4 แล้วก็ 1 8 4 2 6 8 2 8นะครับนี่แหละครับตัวไหนที่ไม่ได้วงกลมก็สามารถออกได้คือกันเด้อ FC ออกได้คือกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีกันนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับผม